ที่เราเลยน่ะ
ทีมงานช้างทีมงานช้าง
เออโอ้โอ้โอ้มองมันเคยเจ บรรยากาศ หลังฝนตก
ได้เจม
รินริน ทำลายบรรยากาศการ มานอนแคมปิ้ง ตอนนี้เราก็หมูเราก็กำลังย่างอยู่เหมือนเดิม ฝนไม่แรงไฟไม่ดับ นั่นก็ อันนั้นก็ทำฝ่ายทำอะไรมาม่านี้
ข้าวต้มครับ
ข้าวต้มนี่
ข้าวต้ม
เล็กทำอะไร
ข้าวต้มครับ
เออข้าวต้ม บรรยากาศเออกระดูกหมู อันนี้ก็ไม่รู้จะได้กินไหมเนี่ยวันนี้ กลัวได้กินเหล้าปั๊บสลบก่อน <laughs> นอน อันนี้ทีมงานเราเออ ว่าไม่ไอเอ๋มึงฟังเสียงพินก็รู้เดี๋ยวว่าว่าเสียงอะไร เห็นไหมเอ๊ะเอ๋ คนเล่นพินมีคนเดียวอะไรเห็นไหมเดี๋ยว ไม่ยินเสียงพินนี้
โอ้แล้วก็ยึดเตะใคร
อีเสียงพินมันอยู่ตรงไหนมันเรียกมาเรียกออกมาเสียงพินอ่ะ
มาบรรเลงด้านนี้ครับ
เออ มากินถั่วอร่อยๆเค็มๆ
กินเปลือกเค็มกินเนื้อหวาน
เออ โอ้ใครกินเปลือกก็กินเนื้ออร่อยเออ
ฝั่งนั้นก็หมูย่าง
เออหมูย่างเออ เอ้ยไอ้ยื่นมาเนี่ยคลิปกูสามือจะจับเนี่ยเมื่อกี้นะเออยื่นมาฝ่ายนู้นมันยื่นมาแล้วเดี๋ยวจะจับมันเอากลับคืนอีกเออเออเออโอ้ เออ นู้นเสียงพินอยู่นู้นครับ
ร้องเพลงอะไร
เออ
น
เออ
ทำดิตุ๊ มา มัดมัดอยู่นะ นั่งนะพิงเลย อนุดำไป
เออ